เกิดภูมิต้านทานกับเขาขึ้นมาเนี่ยค่ะ ณ วันหนึ่งเนี่ยมันก็จะเกิดตุ่มขึ้นมา สวัสดีค่ะ หมอนก Pachara Clinic ลองเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนนะคะ ในคลิปนี้คำถามที่เจอค่อนข้างที่จะบ่อย ทำไมฉีดโบท็อกซ์แล้วถึงขึ้นเป็นจุดเหมือนตุ่มยุงกัดบริเวณจุดที่ฉีดทุกจุดเลยค่ะ โบท็อกซ์เนี่ยมีสองชนิดมี Type A กับ Type B ค่ะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยในท้องตลาดเราจะเป็น Type A ค่ะ แต่ถ้าดื้อต่อ Type A แล้วเราถึงจะไปฉีด Type B แล้วก็โบท็อกซ์ในท้องตลาดมีหลายยี่ห้อมากค่ะ แต่แต่ละยี่ห้อเนี่ยถามว่ามีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน จริงๆแล้วทุกยี่ห้อเนี่ยตึงหมดนะคะ ถ้าเกิดผสมตามมาตรฐาน แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างคือความบริสุทธิ์ของมัน อ่ะถ้าเกิดบริสุทธิ์มาก การที่จะเกิดภูมิต้านทานในร่างกายมันก็จะน้อย แต่ถ้าเกิดมีความบริสุทธิ์น้อย ภูมิต้านทานในร่างกายเนี่ยค่ะ เขาก็จะเกิดภูมิที่จะต้านทานเขาเนี่ยมากขึ้น ดังนั้น กลไกการที่จะเกิดไอ้ตุ่มๆนั้นน่ะ มันเกิดจากอะไร เกิดจากโบท็อกซ์ยี่ห้อนั้นมันไม่บริสุทธิ์ อ่ะพอฉีดโบท็อกซ์ชนิดที่มันไม่บริสุทธิ์ซ้ำๆย้ำๆย้ำๆไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ครั้งแรกๆก็ฉีดก็ตึงดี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  แล้วก็แล้วก็ผื่นก็ไม่ขึ้น แต่พอเมื่อไหร่ที่วันหนึ่งที่เราฉีดซ้ำๆย้ำๆและร่างกายเราอ่ะเกิดภูมิต้านทานกับเขาขึ้นมาเนี่ยค่ะ ณวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะเกิดตุ่มขึ้นมา แต่ว่าการเกิดตุ่มในที่เนี้ยมันไม่ได้เป็นคำตอบว่าโบท็อกซ์ครั้งที่เราฉีดล่าสุดนั้นน่ะเป็นของปลอมหรืออะไรนะคะ ไม่ใช่ มันเกิดจากว่าร่างกายเราอ่ะมันมีภูมิต้านทานอยู่แล้วค่ะ โดยการที่เราถูกโบท็อกซ์ไอ้ไอ้ที่ไม่บริสุทธิ์เนี่ยกระตุ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ดังนั้นพอจนถึงวันหนึ่งที่เราจะมาฉีดอีกครั้งหนึ่งแล้วร่างกายเราเนี่ยมันสร้างภูมิต้านทานกับเขาแล้ว เหมือนสร้างภูมิแพ้กับเขาไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ถึงแม้ว่าของที่ pure ของที่บริสุทธิ์จริงๆก็ตาม แต่คุณก็จะเกิด reaction กับมันได้ มันรอแค่วันที่คุณฉีด ถ้าคุณฉีดอีกครั้งหนึ่งวันนั้นแหละ มันก็จึงเกิดตุ่มขึ้น ลักษณะเหมือนแพ้โบท็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นตุ่มโบท็อก อย่างเช่นคุณมีภูมิแพ้กับยีสต์ในขนมปังอย่างเงี้ย แล้ววันหนึ่งอ่ะคือคุณมีตัวคุณเนี่ยมีภูมิแพ้อยู่แล้ว ถึงวันหนึ่งเนี่ยที่คุณอ่ะไปกินขนมปัง วันนั้นน่ะพอสิ่งกระตุ้นมันมันมาเจอกับภูมิแพ้ของคุณเนี่ย ภูมิแพ้ของคุณมันก็จะต่อต้านเขา ดังนั้นวันที่คุณกินขนมปังมันก็จะเกิดผื่นขึ้นมา ค่ะโบท็อกก็เช่นเดียวกัน คุณน่ะถูกสะสมโบท็อกที่มันไม่บริสุทธิ์มาไม่บริสุทธิ์ย้ำๆย้ำๆย้ำย้ำจนร่างกายเกิดภูมิต้านทานกับเขา นี่คือ reaction ของภูมิต้านทานของร่างกายที่มีกับพิษโบท็อก ถ้าเกิดเกิดตุ่มพวกนี้เดี๋ยวเขาจะหายไป สามสี่ วันเขาก็จะยุบ มันก็จะอารมณ์เหมือนผื่นแพ้ที่คุณเจอสิ่งกระตุ้นปุ๊บ เสร็จแล้วผื่นมันก็ขึ้นเป็นตุ่มๆ แล้วสัก สามสี่ วันมันก็จะยุบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แค่นั้น แต่ความตึงของโบท็อกซ์หลังจากที่เกิดตุ่มแดงจะเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมทุกประการ ทุกอย่างเหมือนฉีดโบท็อกซ์ทุกครั้ง ไม่ต้องตกใจค่ะ เป็นเรื่องปกติถ้าเกิดเราฉีดย้ำๆซ้ำๆหลายๆรอบ ร่างกายเรามันสร้างแอนติบอดีต่อเขา มันจึงทำให้เกิดตุ่มเหมือนเกิดขึ้นผื่นเล็กๆขึ้นแค่นั้นเองค่ะ พยายามเลือกที่มันบริสุทธิ์ และเลือกที่ไม่มีส่วนผสมที่มันเป็นเจือปนมากมาย เลือกยี่ห้อที่ได้มาตรฐาน เลือกคลินิกที่มีมาตรฐานค่ะ แค่แค่เพียงเท่านี้คุณก็จะได้โบท็อกซ์ที่ดีแล้ว คุณก็จะไม่เกิดแอนติบอดีกับโบท็อกซ์แต่ถ้าบางคนเกิดแอนติบอดีกับโบท็อกซ์ไปแล้วก็ไม่ต้องตกใจ แต่ว่าคุณก็ต้องจำไว้ว่าเออฉันน่ะมีภูมิแพ้กับโบท็อกซ์ไปแล้วนะ มันก็เลยเกิดตุ่มแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ ตราบใดที่โบท็อกซ์ยังทำให้คุณตึงอยู่โอเคอยู่ก็ถือว่าโบท็อกซ์คลินิกนั้นๆใช้ได้ค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวลกับกับการที่ขึ้นตุ่มแดงหรืออะไร อันนี้ค่ะ วันนี้ก็ฝากสั้นๆกับความรู้เรื่องโบท็อกซ์ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ